ตอนนี้อยู่ที่ร้านราเมงเมนโชโตเกียวนะคะคุณผู้ชม อยากทำเหมือนกันนะเนี่ย แต่กลัวไม่ได้นอน เอาเป็นว่า วันนี้ลา ลาไปในวิธีกะเทยแก่ด้วยวิธีนี้แล้วกันนะคะ ว่าราเมงฉันอร่อยขนาดไหน อ่ะ
อืม
ราเมงซ่า
อืม
อืม แปลกดี มันมีความอมเปรี้ยวเล็กๆ
อืม อืม
วันนี้สั่งไปเป็น โชยุราเมงนะคะ ว่าจะไม่รีวิวก็รีวิวจนได้ เป็นโชยุราเมงนะคะ แล้วตัวมันน่ะ เป็นเส้นมาสองแบบนะคะ
อืม อืม
อืม
อืม
เส้นเขามีความหนืดนะคะ แต่ที่แอบแปลกใจคือ
อืมอืม
มันมีรสเปรี้ยวจากมะนาว
อืม 係
ไม่เรานึกว่า
咁我諗照咁啦，同阿車龍講講，等佢。
เรานึกว่าเขาเอามะนาวเป็นแบบ decoration น่ะ แต่มันมีรสเปรี้ยว
嗯，係啊係啊，我諗老闆嗰日咁樣特登去，係咯係咯，點講？
อร่อยไหม อร่อยมาก ถือเป็นการ
喂，佢咁樣出得嚟食飯，又肯即係放低佢啲面子，講晒少爺啲嘢出嚟，咁佢都已經預咗㗎啦，即係佢都已經即係
ส่งท้ายก่อนกลับจากญี่ปุ่นกลับเมืองไทยได้เป็นอย่างดี
係咯，係啊。
ใครชอบมาทานกันได้นะคะ อยู่ตรง ขาออกอ่ะ เป็น Departure อะขาออกต้องเข้าแบบตรวจตมผ่านมาแล้วนะ
嗯，
ถึงตรงที่เป็น duty free อะ
咁我諗點都容點都容易過去繼續轉轉
แล้วมันจะมีร้านเนี้ยอยู่ตรงข้ามเลย
喺心目中。
ร้านเล็กๆ น่ารักดี